เชิญเกียรติครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายเกียรติ สิทธีอมร สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ก็ขอร่วมอภิปรายในเรื่องร่างพรบอ้อยน้ำตาล ทั้ง8ฉบับนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกร่างเลยครับ ทุกร่างมีเป้าหมาย ที่ดีมากคือช่วยเหลือเกษตรกร ให้เกิดความเป็นธรรมขึ้นแล้วก็ปรับให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยฮะเพราะว่าปี2527มันเก่ามากฮะ มันไปไม่ได้แล้วครับและอันนี้ก็เป็นปัญหากับทั้งผู้ประกอบการและก็เกษตรกร แต่ทีนี้ครับท่านประธานครับ แค่แก้กฎหมายไม่ตอบโจทย์ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างของการอุตสาหกรรมการผลิตทางด้านอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทั้งระบบ ซึ่งจริงผมอยากย้อนไปนิดหนึ่งครับในปี59เคยมีมติครม.นะฮะ ว่าจะทำให้ยั่งยืนได้เนี่ย ต้องทำ5เรื่องนะ แล้วการแก้กฎหมายครั้งนี้ฮะทั้ง8ร่างเนี่ยนะครับอาจจะตอบโจทย์เพียง 2-3 เรื่องเท่านั้นเอง ยังมีเรื่องอื่นๆที่ต้องทำอีก นะครับ5เรื่องนั้นประกอบด้วยอะไรบ้างครับ อันแรกคือปรับปรุงพรบซึ่งอันนี้เรากำลังทำกันอยู่ อันที่2คือ การเพิ่มผลิตภาพอ้อยและน้ำตาลทราย ซึ่งต้องไปพูดถึงเรื่องการเก็บเกี่ยวการช่วยเหลือการดูแลเรื่องเครื่องมือเครื่องใช้ของเกษตรกรตรงนี้ยังไม่ชัด นะครับอันที่3การกำหนดมาตรฐานน้ำตาลทราย ต้นทุนมาตรฐานการผลิตอ้อยและน้ำตาลทราย ตรงนี้ยังไม่พูดถึงนะฮะแล้วในกฎหมายทุกร่าง ยังไม่พูดถึงเลยว่าเอ๊ะประเทศไทยเนี่ยในกระบวนการผลิต ทั้งอ้อยและน้ำตาลทรายเนี่ยเราจะใช้มาตรฐานอะไรครับ จริงๆมาตรฐานโลกเราค้าขายนะครับท่านประธานครับเราส่งออกเยอะมาก ไปตลาดโลก เราจะอิงตลาดโลกไหมครับเพราะมาตรฐานโคเด็กซ์ มีนะครับ ปี1991 1999ฮะแล้วมันแก้ไขหลังสุดปี2019อันนี้จะอ้างอิงไหมครับ อันนี้เป็นหน้าที่ของกรรมการซึ่งอยู่ในกรอบกฎหมายฉบับนี้แต่ยังไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน เรื่องที่4นะครับ จะรักษาเสถียรภาพของกองทุนยังไงกองทุนก็คือที่มาของเงินและเอาเงินไปใช้ทำอะไรได้บ้าง จะมีเสถียรภาพอย่างไร ตรงนี้ ที่แก้มาทั้งที่ร่างมาทั้ง8ฉบับยังไม่มีความชัดเจนเท่าไหร่ ประการสุดท้ายครับการจัดตั้งสถาบันวิจัยอ้อยและน้ำตาล และอุตสาหกรรมต่อเนื่องตรงนี้ครับความจริงเป็นเป้าหมายตั้งแต่ปี59แล้วนะครับแต่เท่าที่ผมทราบและตรวจสอบมาเนี่ย ปีนี้ยังเป็นแค่พันธกิจนะฮะ ของสำนักงาน ว่าจะทำเป็นภารกิจเป็นพันธกิจของปี64ฮะ นั้นจนถึงวันนี้ตั้งแต่ปี59จนถึงปัจจุบันเนี่ย ตรงนี้ยังไม่ตั้งไข่ยังไม่ชัดเจน แต่ทั้ง5ภารกิจนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากในการที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลให้ยั่งยืน นะครับทุกร่างนะครับท่านประธานครับผมได้ศึกษาในรายละเอียดก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่สภานะครับทำเอกสารมาสมบูรณ์มากครับและเปรียบเทียบกันชัดเจน มีเป้าหมายหลักๆ3เรื่องเท่านั้นนะครับ อันแรกก็คือการปรับโครงสร้างและบทบาทของกองทุน นะครับอันที่2ก็คือการแก้กฎหมายให้สอดคล้องกับองค์การการค้าโลก และอันที่3ก็คือการแบ่งปันผลประโยชน์ปรับสูตร ปรับส่วนแบ่ง อันนี้ถูกต้องหมดเลยครับทั้ง3ข้อนี้ต้องเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนแต่ผมต้องฝากบางประเด็นให้กับกรรมาธิการไปพิจารณาดูในขั้นต่อไปนะครับว่ามันตอบโจทย์จริงๆไหมตามเป้าหมายของเราหรือเปล่านะครับประการแรกครับ ที่มาของเงินและที่ไปของเงินในกองทุน นะฮะมันมีการปรับ นะฮะที่มาของรายได้ซึ่งจริงๆเนี่ย เราเดิมนะฮะมันมีความชัดเจนแล้วว่าที่มาของรายได้มี8เรื่องนะครับ แล้วเราต้องตัดออกไป2เรื่องคือเงินอุดหนุนของรัฐบาลนี้ไปไม่ได้อันนี้มันขัดกับองค์การการค้าโลกแล้วก็เงินกู้อนุมัติโดยครม.อันนี้ก็ต้องตัดทิ้งไปอันนี้ถูกต้องครับ ถูกต้องฮะมาถูกทางแล้วครับ แต่ผมยังไม่เห็นแนวทางที่จะทำให้กองทุนนี้ยั่งยืนได้ โดยไม่ผิดองค์การการค้าโลกและไม่ ต้องอุดหนุน อยู่เรื่อยไป นะครับ ถ้าผมอยากวิงวอนนะครับท่านไปดูครับโครงสร้างของหลายประเทศนะฮะ ของอินเดียก็มีครับของประเทศที่เป็นชั้นนำที่เป็นผู้ส่งออกนะครับเขามีภาษีบางประเภท ที่เก็บเข้าแล้วเข้ากองทุนเลยครับ ภาษีสัมปทานมิตรเป็นต้น ที่อินเดียเขาเก็บครับอันนี้ก็ลองไปดูนะฮะ ไม่มีเวลาที่จะลงในรายละเอียดของทุกประเทศแต่ผมคิดว่ามี หลายกรณีที่เป็นแนวคิดที่ดีที่นำมาใช้ได้ นะครับงั้นที่มาของเงินทำอย่างไรถึงจะกองทุนนี้มีเสถียรภาพยั่งยืน นะครับและก็เป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย อันนี้ก็เป็นโจทย์ข้อที่1นะครับอันนี้มีการปรับในรายละเอียดผมไม่ลงรายละเอียดนะครับเพราะว่าคงไม่ใช่สาระสำคัญแต่ความสำคัญของกองทุนนี้ก็คือว่า เงินจะเข้ามาอย่างไรผมอยากให้พิจารณาอย่างนี้ครับ ถ้าเราพิจารณาเป็นสัดส่วน ของรายได้ของทั้งระบบเลยครับ มันจะเข้ากองทุนอยู่เรื่อยๆไม่ต้องแยกครับในประเทศนอกประเทศ นะครับ อันนี้จะทำให้เกิดความเป็นธรรมและสอดคล้องกับวงการการค้าโลกครับ ทำได้ฮะและกองทุนนี้จะยั่งยืนในที่สุดนะครับเงินอุดหนุนรัฐบาลต้องตัดทิ้งครับอันนี้ไปไม่ได้อยู่แล้ว ทีนี้ประเด็นต่อมาว่าการแก้ไขกฎหมายให้สอดคล้องกับวงการการค้าโลก ผมฝากท่าน ตอบโจทย์ตรงนี้นะครับทำไมอินเดียครับเงินกองทุนของอินเดียนะครับมาจากรัฐบาลส่วนหนึ่งนะครับทำไมเขาไม่โดนร้อง ทำไมประเทศไทยโดนร้อง อันนี้เป็นเรื่องของ การเมืองระหว่างประเทศล้วนๆนะ และการเจรจาระหว่างประเทศเราเข้มพอไหมเราเก่งพอไหมทันเกมไหมทันโลกไหม เราแก้ให้ตาย ถ้าเรายังไม่ทันเกม ก็แพ้อยู่ดี นะครับตรงนี้ต้องฝากท่านกรรมาธิการไปดูให้ทะลุครับเพราะว่าแก้กฎหมายครั้งนี้มันต้องตอบโจทย์เหล่านี้ด้วยนะครับ ในแง่ของการใช้เงินชดเชยเพื่อจูงใจให้เปลี่ยนอาชีพอันนี้ไปไม่ได้เหมือนกันฮะอันนี้ก็คงต้องฝากกรรมการไว้ในอนาคตเพราะถ้าไปทำก็ขัดกับองค์การการค้าโลกอยู่ดีนะครับ ในแง่ของการกำหนดราคา ทำไม่ได้เหมือนกันฮะ ทำอย่างไรท่านไปกำหนดราคาก็ไม่ได้นะครับท่านตัดออกไปถูกต้องฮะแต่การนำเข้าที่ท่านเขียนไว้ในกฎหมายจนวันนี้นะฮะจนถึงทุกวันนี้ทุกร่างเลยนะครับ ที่บอกว่าผู้ใดจะนำเข้าน้ำตาลทรายต้องได้รับอนุญาตจากกรรมการเนี่ย ผมว่ายังไม่ตอบโจทย์นะฮะ มันขึ้นอยู่กับเหตุผลครับในการกำกับดูแลการนำเข้าอยู่ที่เหตุผลของการไม่ให้อนุญาต และเหตุผลเดียวที่จะรับได้ก็คือการคุ้มครองผู้บริโภคก็คือพูดง่ายๆถ้ามีของคุณภาพต่ำ ราคาถูกจะมาตีตลาดเรามีสิทธิ์ กีดกันเรามีสิทธิ์ไม่ให้นำเข้าแต่ไม่ใช่เพราะว่า เราอยู่ดีๆไม่อยากให้นำเข้า นะครับขออนุญาตอีกนิดนะครับท่านประธานครับจะพยายามรวบรัดที่สุดนะครับแต่สาระมันมีเยอะมากจริงๆครับทีนี้ตรงนี้เองเนี่ย ผมขอให้ท่านไปดูนะครับในบทบาทของกรรมการในการกำกับดูแลการนำเข้า ตามเหตุผลที่อนุญาตโดยองค์การการค้าโลก ไม่ใช่ตามอำเภอใจของกรรมการ ถ้าท่านเขียนกฎหมายในลักษณะที่ตามอำเภอใจของกรรมการท่านก็จะเจอปัญหา ในการร้องเรียนกับองค์การการค้าโลกอีกเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นที่เขียนณวันนี้ในหน้า173เนี่ยครับของเอกสารนะครับยังไม่แก้ปัญหานะครับยังไม่ตอบโจทย์ การอุดหนุนนะครับ ท่านเปลี่ยนวิธีคิดท่านเปลี่ยนสูตรนิดนึงท่านก็บอกยกเลิกการ ชดเชยแก่โรงงานนำส่วนต่างที่เกิดขึ้น แล้วท่านก็ลงรายละเอียดแล้วนะครับเอาต้นทุนนะครับบวกสุดท้ายราคาขั้นต้นราคาขั้นสุดท้ายแล้วเอาไปปีถัดไปฮะท่านครับ ถ้าผมเป็นประเทศที่แข่งกับประเทศไทยผมยังร้องได้ฮะ ยังขัดอยู่ครับ เพราะท่านลากปัญหาครับท่านลากการอุดหนุนไม่อุดหนุนปีนี้ท่านลากไปปีถัดไป เอาให้ดีนะครับ ตรงนี้ผมก็ฝากท่านในกรรมาธิการมันไม่ใช่เรื่องของราคานะครับ องค์การการค้าโลกให้อนุญาตท่านชดเชยรายได้ ให้กับประชาชนที่รายได้น้อยเพราะรายได้จากสินค้าเกษตร มันไม่ สอดคล้องกับรายได้ขั้นต่ำที่เขากำหนดไว้ไม่ใช่ราคาขั้นต่ำที่กำหนดไว้ ระวังนิดนะครับ ว่าเดี๋ยวจะแก้ไปแล้วก็ไม่ตอบโจทย์นะครับ อีกประการหนึ่งคือประการสุดท้ายคือการแบ่งปันผลประโยชน์นะครับ ก็อันนี้ถูกต้องฮะต้องแก้ครับเพราะว่า มันมีรายได้อื่นแล้วหลังจากหลายปีผ่านไปเนี่ยมันมีรายได้อื่นๆจากผลพลอยได้อื่นๆนะครับ แต่ผมยังไม่เห็นร่างใดที่เขียนไว้ชัดนะฮะ ว่าคำจำกัดความของผลพลอยได้อื่นหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆคืออะไรบ้าง ท่านจะเจอปัญหาอย่างนี้ครับว่า ท่านต้องเอาให้ชัดว่าอะไรคือวัตถุดิบ อะไรคือการแปรรูปอะไรคืออุตสาหกรรมต่อเนื่อง ถ้าท่านจะให้เอาผลพลอยได้หรือเป็นรายได้จากอุตสาหกรรมต่อเนื่องที่ต้องลงทุนเพิ่ม อันนี้ยุ่งแล้วนะฮะ แต่ถ้าเป็นผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิต อ้อยและน้ำตาลแล้วเอารายได้เหล่านั้น มาผนวกรวม อันนี้จะชัด งั้นบางร่างใน8ร่างเนี่ยครับสับสนนะฮะก็ท่านช่วยดูให้ถี่ถ้วนแล้วกันเพราะว่าอันเนี้ยจะเป็นตัวที่จะสร้างปัญหาได้ถ้าคำจำกัดความนี้ไม่มีความชัดเจน นะครับแต่การชดเชย ในปีถัดไปผมวิงวอนนะครับดูให้ดีนะครับเพราะไม่งั้นนั่นคือการลากปัญหาแล้วไปชดเชยในปีถัดไปก็ยังผิดอยู่เพราะการชดเชยของท่านอ้างอิงราคาไม่ได้อ้างอิงรายได้ของเกษตรกร นะครับ สุดท้ายครับท่านประธานครับการแก้ครั้งนี้ผมคิดว่าต้องแก้ให้ตอบโจทย์นะ ผมคิดว่าพวกเราทุกคนทั้ง8ร่างมาถูกทางฮะแต่วิธีการที่เขียนไว้ผมยังมีความกังวลอยู่หลายข้อก็ฝากกรรมาธิการไปช่วยกันพิจารณาในชั้นต่อไป แล้วก็ ต้องไม่ใช่เพียงแก้กฎหมายนะครับผมคิดว่าต้องมีแผนกรรมาธิการฝากดูนิดนึงฮะเพราะแผนการปรับโครงสร้างของอุตสาหกรรม อ้อยและน้ำตาลเนี่ย มี5เรื่องที่ต้องทำครับ กฎหมายนี้ตอบโจทย์ไม่กี่เรื่องไม่ใช่ทุกเรื่องเพราะฉะนั้นต้องมีความชัดเจนว่าในที่สุดแล้วเกษตรกรได้ประโยชน์สูงสุดและผู้ประกอบการเองก็อยู่ได้ขอบพระคุณครับ
ครับต่อไป